สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีปลูกมะเขือพวงในกระถางนะคะ มะเขือพวงนี้จะปลูกลงดินก็ได้ จะปลูกลงกระถางก็ได้นะคะ ถ้าปลูกลงดินนี้จะได้ผลดีมาก คือลูกจะดก ลำต้นจะโต แต่ว่าที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ไม่มีพื้นดินมีแต่พื้นปูน ดังนั้นจึงต้องปลูกลงกระถาง นี่มะเขือพวงต้นแม่พันธุ์ต้นนี้ก็ปลูกลงกระถางนะคะ ก็พอได้เก็บกินค่ะ ลูกจะไม่ดกมาก แต่ก็เป็นลูกทั้งปีนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลูกมะเขือพวง เขาก็จะออกดอก แล้วก็ออกผลนะคะ ให้เก็บกินตลอดทั้งปีไม่ต้องซื้อ การปลูกมะเขือพวงนี้ปลูกได้2วิธีนะคะ โดยการปักชำกิ่ง ตอนกิ่ง 3วิธีค่ะ ปักชำกิ่ง ตอนกิ่ง แล้วก็เพาะเมล็ดค่ะ สำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาบอกวิธีการปลูกโดยการปักชำกิ่ง นี่เห็นลำต้นของมะเขือพวงไหมคะ นี่ลำต้นของมะเขือพวงที่บ้านแม่มะลิซ้อน ปลูกในกระถางนะคะ กระถางนี้จะมีต้นชวนชม มีต้นใบยอ แล้วก็มีต้นหนานเฉาเหวย มี 3-4 อย่างในกระถาง นี่จะเป็นกิ่งนะคะ แม่มะลิซ้อนจะเอากิ่งนี้แหละเป็นกิ่งพันธุ์จะตัดนะคะ ตัดเป็นกิ่งพันธุ์ ถ้าสูงมากๆ แม่มะลิซ้อนก็จะตัด แล้วก็นำไปชำให้เขาออกรากทั้งหมด นี่เป็นลูกเป็นผลนะคะ ดอกเขาจะสวย ลูกก็จะสวย เก็บกิน เก็บใส่แกงพะแนง ผัดขี้เมา แล้วก็หรือว่าใส่น้ำพริกกะปิก็ได้ กินได้หลายอย่าง มะเขือพวงนี้ จะคือเป็นของคู่กับเป็นอาหารที่คู่กับอาหารมันค่ะ เพราะว่าจะลดไขมันในเลือด มีผลในการลดไขมันในเลือด ไปตัดไขมันเวลาเราแกงพะแนง ไขมันจากหมูจากกะทิจากไก่อย่างเงี้ย ก็ใช้มะเขือพวงตัดไขมัน จะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านตั้งแต่สมัยดั้งเดิมมานะคะ เห็นไหมคะ มะเขือพวงจะต้นสูงมาก น่าจะสักประมาณ4เมตรนะคะ นี่ขนาดปลูกในกระถางนะคะเนี่ย สูงมากประมาณ4เมตร 3เมตร 4เมตร แล้วก็จะเป็นไม้ยืนต้นได้หลายปีนะคะ ได้หลายปี มะเขือพวง แม่มะลิซ้อนก็จะตัดกิ่งแล้วเอาไปชำ บางคนก็ชอบปลูกด้วยเมล็ดนะคะ แต่แม่มะลิซ้อนคิดว่าการปลูกด้วยกิ่งชำนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน แล้วก็จะทำให้มะเขือพวงนั้นเจริญเติบโตได้เร็ว แม่มะลิซ้อนจะชำลงกระถางนะคะ แต่ต้นแม่พันธุ์นี้ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ต้นแม่พันธุ์ปลูกด้วยเมล็ด เมล็ดนี้ น่าจะเป็นนกค่ะ นกคาบมาหรือว่า นกขี้ใส่กระถางแล้วก็ต้นมะเขือพวงต้นนี้ก็เกิดขึ้นมา ก็จะเป็นแม่พันธุ์ เป็นแม่พันธุ์ที่แข็งแรง ให้เรา ได้ไปชำไปตอน แต่แม่มะลิซ้อนไม่ตอนจะชำนะคะ จะใช้กิ่งนี้แหละค่ะ ชำตัดออกแล้วก็ไปชำ กิ่งจะสูงใหญ่นะคะ จะสูงใหญ่แล้วก็เก็บกินได้ทั้งปี จะมีลูกทั้งปี แต่จะมีลูก คือจะมีลูกออกดอกออกผลได้ดีคือหน้าฝน เพราะว่าหน้าฝนหรือฤดูฝนนี้นะคะ จะเป็น ฤดูที่มะเขือพวงจะงาม จะมะเขือพวงทุกชนิดล่ะค่ะ จะงามในฤดูฝน ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพวง มะเขือเปราะ มะเขือม่วง มะเขือเจ้าพระยา มะเขือยาว มะเขือปุยฝ้าย ก็จะงามหมดในฤดูฝนนี่เห็นไหมคะ งาม เพราะว่า ช่วงนี้ช่วงฤดูฝน ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็จะปลูกมะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็ มะเขือปุยฝ้าย คล้ายๆมะเขือยาวนั่นแหละค่ะ มะเขือปุยฝ้ายคล้ายๆมะเขือยาว แต่ว่า รสชาติเขาจะไม่เฝื่อนไม่ขม เท่ามะเขือยาวจะนุ่มกว่านะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะตัดกิ่งนี้นะคะ ตัดกิ่งเนี้ย ไป ปักชำ เวลาปักชำนะคะ จะชำในน้ำนะคะ ไม่ชำลงดิน จะชำในน้ำ จะวางในกระถางนะคะ ที่เป็น กระถางบัวค่ะ ที่ว่าไม่มีรู แล้วก็จะเอาแช่น้ำไว้ ประมาณ2อาทิตย์รากเขาก็จะงอก ประมาณ2อาทิตย์รากเขาจะงอก แม่มะลิซ้อนจะชำด้วยน้ำ แล้วน้ำก็ไม่มีน้ำยาเร่งราก ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น บางคนใส่ไอ้เครื่องดื่มชูกำลัง ใส่ผงชูรส ใส่น้ำยาเร่งราก แม่มะลิซ้อนไม่ใส่นะคะ ก็ใส่น้ำธรรมดา ก็เกิดช้าก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีต้นหลักต้นแม่พันธุ์อยู่แล้ว ก็เอาน้ำธรรมดานี่แช่ กิ่งมะเขือพวงแล้วแม่มะลิซ้อนก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันไม่ให้น้ำเน่า หรือ เป็นการป้องกันยุงลายไม่ให้ยุงลายมาเพาะพันธุ์ ในกระถางที่เราชำมะเขือพวง นะคะ ก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันหรือว่าเปลี่ยนน้ำวันเว้นวัน เดี๋ยวคลิปนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะบอกวิธีการชำง่ายๆค่ะ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาดูวิธีปลูกมะเขือพวงในกระถางกันนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเอามีดมาตัดกิ่งนี้ละค่ะ แล้วก็ไปชำกันนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนตัดแล้วก็เอาน้ำใส่ กระถางบัวแล้วนะคะ ใส่กระถางบัวใส่ ให้สูงสักประมาณ3นิ้วนะคะ ใส่น้ำสูงประมาณ3นิ้วนี่เห็นไหมคะ 3-4 นิ้วละค่ะ ใส่น้ำนี่จะเป็นกิ่ง แม่มะลิซ้อนตัดมาแล้วก็หักออกเป็นตัดออกเป็น3กิ่ง4กิ่งนะคะ เพื่อเขา ไม่ออกรากด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ เร่งน้ำยาเร่งรากอะไร ก็แช่ไว้นะคะ แช่ไว้ นี่ น่าจะประมาณสัก2อาทิตย์นะคะ เขาจะ งอกเขาจะรากเขาจะงอกขึ้นมานะคะ มีทั้งหมด3กิ่ง4กิ่งนะคะ นี่กิ่งนี้ยังเป็นดอกอยู่เลยค่ะ ก็เสียดายแต่ดอกมันก็ติดกิ่งทุกกิ่งนั่นแหละค่ะ เราก็ต้องสละดอก คือยอมทิ้งดอก เพราะว่าดอกนี้เขาจะออกลูกออกผลในอนาคต แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่ได้มะเขือพวงต้นใหม่สักที หลังจากที่แม่มะลิซ้อน แช่น้ำประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะ นี่ผ่านไป2อาทิตย์แล้ว เรามาดูกันว่า จะออกรากไหมนะคะ เนี่ยก็แช่ไป2อาทิตย์ ก็รอ2อาทิตย์2อาทิตย์ผ่านไปแล้วนะคะ นี่กิ่งนี้เห็นไหมคะ นี่รากขาวจั๊วะเลยค่ะ รากขึ้นเยอะมาก นี่เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนจะเอากิ่งนี้ละค่ะ ไปปลูก นะคะ สำหรับ2กิ่งที่เหลือนะคะ2กิ่งที่เหลือนั้น รู้สึกว่าจะงอกช้ารากจะออกช้า 2-3 กิ่งเนี้ย3กิ่งที่เหลือ นี่ยังไม่งอกเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะแช่ต่อไป แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันเช่นกัน ก็จะปลูกสัก 4-5 ต้นนะคะ ปลูกแล้วก็จะลองทดลองปลูกดูนี่กิ่งนี้ กิ่งนี้ก็รากกำลังจะ งอกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยรากฝอยๆเล็กๆ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะชี้ให้ดูนะเห็นไหมคะ กำลังงอก เดี๋ยวเขาก็คงแตกออกมานะคะ เวลาชำนะคะ อย่าให้ตากแดด วางไว้ตรงร่มลำไรหรือว่าวางไว้ในร่มในบ้านก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปปลูกกัน เดี๋ยวติดตามคลิปการปลูก มะเขือพวงในกระถางด้วยการปักชำกิ่งนะคะ คลิปนี้ดูวิธีการปักชำกิ่งก่อน ปักชำง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ EP 2 วิธีการปลูก มะเขือพวงในกระถางด้วยการ ปักชำแล้วคือแม่มะลิซ้อนชำลงในน้ำแล้วก็ เขา ชำลงน้ำในอ่างบัวนะคะ เขาได้ แตกรากออกมาแล้ว คลิปหน้าแม่มะลิซ้อนก็จะบอกวิธีการนำกิ่งที่รากเขางอกออกมาแล้วก็ปลูกลงดินนะคะ นี่จะเป็นกิ่งที่แม่มะลิซ้อนตัดออกไปปักชำนะคะ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ